ครับพบกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป่าวอา อาจารย์นกเขาใหญ่สู้ขู่สู้คนครับ ออกรอบครับเมื่อนี้ มาครับอาจารย์ใหญ่เพิ่นอยู่เทิงหมดแล้วครับ เป็นได้แล้วตอนนี้ ออกไม้ครับ เข้มน้ำไปละ ข้างอ่างเก็บน้ำห้วยสะแบกครับ มาลูกเทพคือเก่าครับเฮ็ดบ่คือเก่าปานใดครับบ่เก่ง แต่ว่าตอนนี้ คิดว่าได้การแล้วครับคุณ <coughs> คู่โกโก้ครับ นี่ เมียบเทนอีกแล้วครับพี่น้อง จัดแล้วเสียงโตครับ ไม้นี่เสียนเปียกเป็นผู้ซี่ให้ครับผม เพิ่นว่าไปตามมึงดูค่าล่ม เสียงกลางใหญ่ครับ จัดเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเลย โอ้ หลังจากบริกรรมขาดนครับ <coughs> เอากันแบบข้างทางนี่แหละครับนี่ ไม้นี่เป็นไม้ข้างทางทางลงไปอ่างเก็บน้ำ นี่ครับ โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับผม เอาเดี๋ยวขออนุญาต นกลงมาเบิ้งครับ มันแล้วมันแล้ว แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง โอ้ย ผมปิวว่อนเลย โอ้โห
โอ้อาจารย์เนาะ
อืม จัดแล้วจัดแล้ว โอ้
โอ้
โอ้ตื่น ตื่นยังไงเลย
โอ้ แบบมีมาตอนออก
อืม นี่ครับผม นี่ครับคุณพ่อเจ้าของไห้เพิ่นมาเบิ่งน้ำครับนี่เฮ็ดหยังเพิ่นวะ คุณพ่อไม้ของเฮาครับ นี่จัดแล้วครับ ปาด สุดยอดครับผม เสียงโต อืม แม่นสนับปีเตอีตังหะ เดี๋ยวขอหยัดปลดนกครับผม งามงามครับนกตัวนี้ นี่ครับบัวแต้มครับผม อืม นี่ อู้สุดยอด งามครับงาม ดำปื๊ดสนับปีก เอาอยู่บ่เอา เอา เอาไหม โอ้ยขาลงดี อือ เอาถ้าแม่นี่นะ ใส่หนเสยว่านี่โอ้ยเป็นดีก็เป็น โอ้ยมีเอาเลย เออบ่เป็นยังครับผม ขอหยัดเก็บนกครับ เรียบร้อยครับใส่ถุง เรียบร้อยอ่า คักครับนกตัวนี้งามงามงามสุดยอดอยู่ครับ เอา จะได้ไปหาอาจารย์ใหญ่แล้วครับบัดนี้ เวลากับพ่อมีอยู่ครับแต่ลูกเทพบ่ค่อยเฮ็ดครับมื้อนี้โอ้ขาลงบ่ บ่จูบบ่เจ้าครับ บ่จวดปานใดครับ โอ้อาจารย์ใหญ่ก็เงียบ เดี๋ยวยังไปสรุปคลิปน้ำอาจารย์ใหญ่พุ่นละครับขั้นบ่ได้ใส่อีกก็ได้ เอาโอเคครับผม ไปหาอาจารย์ใหญ่พุ่นละ จังสรุปคลิปอีกเทื่อนึงครับผม เอา นี่ครับอาจารย์ใหญ่ของเฮา เอานกลงทาแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์
<laughs> ดีดี
อ่าคุณพ่อปรุงของเฮา บ่ได้ประกบกันดนครับ
อืม
เอ้ย ฝุ่นนกลงกินดินอยู่ฝุ่น โอ้ยนกกระเมียด
อ่างอ่างก็มีอ่าง
มีอ่างแต่ว่าเสียงโต โบเต็ม
เนาะ
เนาะ
อุ๊กโหด
เบิ่งดู
ในการนี้แล้ว
ให้อาจารย์ใหญ่วิจัยครับ มันเป็นไรนกตัวนี้ เอา
มันคืออึ่งใช่ปะ
เออ ให้อาจารย์ใหญ่วิจัยครับมันเป็นไร งามอยู่บ่หรือจังได อืม นี่ครับ
โอ้
ระดับ
ยเมื่อย
ปรมาจารย์ นี่
เมื่อยคักๆโอ
อืม้ งาน
มีของดีอีก
เบลได้อาจารย์
บัวแต้ม
บัวแต้มบนว่า <laughs> ได้เส้นโซ่ผมได้นั่น นั่น โซ่อึก ซุปใหญ่ๆเนาะ
อืม
สมเสียงบ่ดังเป็นเรือ โอ้ยห่อน
มันห่อนเลย
สนับปีเป็นเรือสนับปี
เบิ่งเป็นเนาะสนับปีก็ได้
<laughs> โอ้ยเป็นไห้เลยมื้อนี้นกก็มีเอ็ด โอ้ย
โอ้ เมื่อยแหง
อืม ได้แบบฟุกๆผู้
ต้นเหรอต้นพุ่นบ่ ต้นแดง
หน้าปลายางพุ่นพาเท้งเราไปผู้เสื้อข้างทางเลย
โอ้ ผ่าเด้งเราไปอีก
อืม เสียงเปียกคือการว่ามันได้เสียงใหญ่อยู่หั่นเพิ่นเว้าคารม
โอ้
ก็เลยไปเบิ่งแล้วหงยินมันไล่กันแถวนั้นนะ โอ้เพื่อสิเฮา อืม ในการเนาะ
อืมการแล้ว
<laughs> โอ้ไปเลยเฮาบัดนี้
แค่
เอา เบาเง่าครับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับ
อืม
เวลาก็พ่อมีเพิ่นว่านกแต่ละตัวก็บ่ค่อยขันครับ
เห่าอยู่นี่ก็ได้
อืม
เดี๋ยวเห่ากับพงอ่ะ
อืมเอ็ดอยู่บัดนี้นกนะ
โอ้ เอ็ดอยู่ นกเห่านกคุณนะพุ่นแล้วมันยังดึก
เออ โอ้ ใหญ่ไม้ละครับแบบนี้
ขู่ซะกันอยู่ มีมียอมโดดลงนะแต่ว่า
อืม
ปุ่นขู่อยู่ถึงพวก
<laughs> อ๋อมีพลาดแล้วเฮาเนี่ยเลยกะเพื่อสิได้ ไม้เหนียวครับแถวนี้เพื่อสิได้ครับมาโอ้หลายเทื่อ ปุ่นครับ แล้วก็มี เซินว่อนอยู่ปุ่น
จบง่ายดีเนาะ
เออ เอา คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องลุงเป่าอา อาจารย์นกเขาใหญ่ สู้ขู่สู้คนทุกค่ายทุกสำนักครับผมที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกเม่นทุกกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับอาจารย์ใหญ่กับสิได้กล่าวคำว่า สวัสดีครับไปละอาจารย์ใหญ่หวัดดีครับผม
ดีบ่ดี
ครับไปละเออ ปูนปูน
อืม
หาไม้ไหมครับผม
ไปทางเลยแล้ว
ขอบคุณครับ